สวัสดีค่ะพี่น้องพบพ้อกันในช่องไนท์channel นะคะมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดหมกกบใส่หัวปีจ้าหมกแบบอีสานเนาะจ้ะนี่ก็สิเตรียมเครื่องตำพริกผักที่สิใส่ก็มีใบแมงลัก ต้นหอม ใบมะกรูด กระชาย แล้วก็ หอมแดง หอมแดง ข่าตะไคร้ กระเทียมพริกค่ะ เดี๋ยวสิมาเตรียมเครื่องหั่นตำก่อนเนาะจ้า ให้พ่อเพิ่นสับกบให้อยู่จ้ะซื้อกบนาเขาค่ะโลละร้อย แล้วก็หั่นหั่นหั่นตำไปเลยค่ะ ของนี่ก็ล้างไว้หมดแล้วนะจ้าผักหญ้าข่าขิงก็ได้ เตรียม เด็ดพริกเด็ดหยังลงครก ข่า โอ้ย มีดบ่ถนัดมือ กระชาย ใบมะกรูด ใบมะกรูดเขาก็สิหั่นแบบ มันก็จะตำลงไปพร้อมกันเลย เตรียมเครื่องครบแล้วเนาะจ้ะพริกอยู่ในครกแล้วค่ะ ตำเลยจ้ะตำให้ละเอียด โอ้ย ตำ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  ตำให้แหลก ตอนตำพริกแกงก็จะใส่เกลือไปนิดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเพื่อป้องกันเพิ่นกระเด็น แล้วก็ตำ พ่อเพิ่นก็ซับกบมาให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตตำเครื่องก่อน เครื่องเสร็จแล้วก็เอาพวกหอมกับต้นหอมกับใบแมงลักลงไปแล้วเด้อจ้ะแล้วก็สิซับหัวปีใส่ แล้วจะปรุงเครื่องซิมเสร็จแล้วค่อยจังสิใส่กบลงไปโขลกใส่กันตำนวดใส่กันเนาะจ้ะ อันนี้ล้างมาแล้วเด้อแต่ว่าข้อยสิบ่ล้างอันนั้นแล้วบ่ได้ซับแล้วล้างยางเด้เพราะว่ามันบ่ดำดอกจ้ะนะ ข้อยสิซับแบบนี้เลย ข้อยสิซอยลงโคกอันนี้มันแล้วแต่วิธีของไผของมันเนาะจ้ะพี่น้องการเฮ็ดกับข้าวนั่น แล้วแต่ไผสะดวกแบบใดเนาะ บ่มีผิดบ่มีถูกดอกจ้ะเฮ็ดไปโลด อันนี้ก็สูตรของข้อยเองหั่นล่ะ มักแบบใดก็เฮ็ดกินเอาเนาะพี่น้อง บ่ได้ว่าซกมกได้นี่ล้างแล้ว แล้วข้อยสับหัวปีเสร็จแล้วข้อยก็จะโขลกใส่เครื่องซะก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโขลกให้หัวปีนิ่มแล้วก็จะปรุงเครื่อง ปรุงเครื่องซิมให้ได้ทีแล้วก็จะใส่กบจ้ะ แล้วจ้ะก็สิใส่ แป้งนัวนั่นแหละจ้ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายคือเขาว่าหั่นล่ะแล้วแต่มักเด้อไผบ่มักก็บ่ใส่ ไผมักจ้ะ ไก่ก็ไล่ตีกันอยู่บัดนี้ อ่ารสดี เพิ่มความนัว น้ำปลาร้า เฮ็ดอาหารอีสานเนี่ยที่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้าเนาะจ้ะ หนึ่งสักที นี่แหละ อาหารเป็นอาหารอีสานละการขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้า น้ำปลา
Nicht so
อ่ะพอก่อน มันสิเค็ม อันนี้คือปรุงแล้วก็สิยวกยวกซะก่อนแล้วเดี๋ยวสิชิมจ้ะ นี่เราก็จะชิมมัน เอาพอยังค่อยสิปรุงตอนนี้อันนี้ค่อยพอแล้ว ก็คือสิใส่กบที่ซับเลยจ้ะ ก็สิใส่กบซับลงไปยวกยวกยวกเลย เพราะว่าข่อยสิบ่ซิมอีกแล้วไงพี่น้องเพราะว่าข่อยบ่ซิมของดิบ ก็สิยวกยวกให้มันเข้ากันล่ะก็มาห่อจ้ะ ห่อแล้วจ้ะตำเข้ากันแล้วก็น้อยใหญ่ตามหมักเนาะจ้า เอาหมักน้อยหมักใหญ่สำหรับให้กับเฮ็ดเอาเลย ตามใจผู้หมัก หมกกบแบบอีสานจ้านี่คือ แบบคนอีสานบ้านนอก เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอน เฮ็ดแล้วเนาะจ้าว่าสิได้จักมกเนาะ ละจ้าได้ทั้งหมดหกหกมกหกห่อนะจ้า เดี๋ยวบัดนี้สิเอาไปหนึ่งก่อนเดี๋ยวจะมาเบิ่งหน้าตามันตอนมันสุกเนาะจ้า หอมกลิ่นหอมเลยจ้ะพี่น้องสุกละ นี่ สุกแล้วจ้ะไปเดี๋ยวไปเบิ่งหน้าตากัน เดี๋ยวเอาจานก่อนด้วยจ้ะ เอา มึงหน้าตามันจ้ะ อุ้ยหอมอยากให้พี่น้องได้กลิ่นเลยจ้ะ หอมหอม ใส่เครื่องสมุนไพรแน่นๆเลย ว้าวเป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะเนี่ย อาหารบ้านๆนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนก็คือฮ้อนแต่บัดนี้ชิมให้เบิ่งได้บ่เนาะ สิมาซิมหมกกบให้พี่น้องเบิ่ง หมกกบใส่หัวปีใส่เครื่องสมุนไพรแน่นๆเลยจ้ะ สมุนไพรอีสานนะจ๊ะ อืมแซ่บ ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือสิเข้ากันพี่น้อง ได้ข้าวเหนียว ฮ้อนๆคือสิคัก อืมแซ่บไหมจ้ะ แล้วบ่กินกบ บ่กินกบก็อย่าว่าโอ้ยฮ้อน แซ่บค่ะ ก็คลิปนี้กับพามาหมกกบใส่หมกกบแบบอีสาน แบบอันนี้มันเป็นสูตรของข่อยเองอะค่ะข่อยไม่ได้ตามไผนะเฮ็ดของข่อยเอง หมักเครื่องที่สมุนไพรหอมๆแน่นๆก็ใส่ลงไปนะจ๊ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังไรก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้อง ฝากหน่อยเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้า คลิปนี้สิฝากไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะสวัสดีจ้า